สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะคริสอยู่เป็นโสดยังไม่เจอคนที่ใช่เผยลึกๆอยากมีแฟนแต่ชิลใช่ว่ามีแล้วจะสุขคริสอยู่เป็นโสดขอพักใจครองตัวเป็นสาวโสดแบบสวยๆไปยาวๆสำหรับนักแสดงสาวคริสหอวังที่ออกมาเปิดใจเรื่องหัวใจทำไมถึงไม่ยอมมีแฟนสักทีไม่เหงาบ้างเหรองานนี้คริสหอวังเดินทางมาร่วมงาน Exclusive Press Preview Collection พิเศษฉลอง ห้าสิบ ปี ยัสปาว ที่จัสปาวชั้น เอ็ม ไอคอนสยามซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตโสดที่ไม่จำเป็นต้องมีใครถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่แม้เข้าใจว่าทุกคนก็อยากจะมีแฟนกันทั้งนั้นเผยไม่เหงาเพราะเพื่อนๆก็ยังโสดช่วงนี้หัวใจแฮปปี้ไหม แฮปปี้ค่ะมีแฟนแล้วเหรอไม่แฮปปี้แบบมันโล่งมันสบายไงก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าจบความสัมพันธ์ไปแล้วใช่ค่ะตั้งแต่ประกาศโสดไปมีคนหนุ่มๆเข้ามาบ้างหรือยังก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าสำหรับคริสยังไม่ได้ถือว่าใครเป็นคนที่ใช่มีนู่นนี่นั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรค่ะมีคนมาแวะขายขนมจีบไหมมีบ้างนิดหน่อยเหมือนวันนั้นเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองว่ารุ่นนี้มาแค่โยนหินถามทางอะพวกเราไม่รู้เรื่องนะต้องปาอุกาบาตมาแล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่คือจีบแล้วใช่ปะได้มุมมองความรักอะไรเพิ่มขึ้นไหมมีคือคริสว่าสุดท้ายแล้วแสดงว่าครั้งนี้ต้องเข้ามาบอกเลยว่าชอบแล้วจีบคือผู้หญิงไม่ว่าจะยุคไหนอายุเท่าไหร่ยุคใหม่หัวทันสมัยผู้หญิงทุกคนเขาอยากให้คนที่มาชอบเราเขาแสดงออกจริงๆว่าเขาชอบเราจริงๆเราถึงจะรู้ว่าคนนี้เขาชอบเราจริงเนอะอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเจอแล้วแค่หยอดหยอดแล้วจะให้เราทำยังไงให้เราหยอดกลับเลยเหรอก็กลายเป็นเดี๋ยวเราแรดอีกถูกปะกลายเป็นเขาไม่ได้จีบเราเป็นเราจีบเขาอีกงงไปหมดมันต้องโยนอุกาบาตแล้วค่ะยุคนี้มีใครโยนหรือยังไม่มีใครโยนอุกาบาตเลยไม่มีใครที่เราจะนับว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่าเราเปลี่ยนไปไหมไม่เคยเหมือนกันเลยสักคนทำยังไงดีอยากให้อยู่ด้วยกันมีความสุขร่วมกันผจญภัยร่วมกันในโลกไปด้วยกันดีกว่าค่ะไม่ว่าจะเพศอะไรอายุเท่าไหร่คือคนเรามีโอกาสได้เจอคนเสมอแล้วก็อย่าเอาความสุขของเราไปยึดติดกับคนอื่นแล้วเราก็จะไม่ได้เสียใจมากที่สิ่งที่เราคาดหวังไม่ได้เป็นอย่างที่คิดซึ่งพอคิดแบบนั้นได้คือชิลมากเป้าหมายเราคือมีความสุขเพราะฉะนั้นใครก็ได้ที่เข้ามาแล้วทำให้กันและกันมีความสุขมันก็คือดีเหมือนเราปลงจากชีวิตความรักไปแล้วจริงๆไม่ใช่ปอลงนะไม่ได้ปลงเลยใครๆก็อยากมีความรักแล้วก็ทุกครั้งที่มีความรักมีความสุขมากเสมอแต่ตอนที่ไม่มีความรักไม่ใช่ว่าห้ามมีความสุขไงเราก็มีความสุขในแบบที่เป็นเราค่ะมีเหงาบ้างไหมเหงาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งก็เหงามีเหงาบ้างแต่ว่าไม่ได้ทุกอยากให้ทุกคนที่ไม่ได้มีแฟนไม่ใช่มานั่งเศร้าว่าฉันอยากมีมีบางคนนะมีเขาก็ไม่ได้มีความสุขนะแล้วเราอยากมีไหม เราก็อยากมีบอกว่าไม่อยากมีคือโกหกแล้วทุกคนอยากมีความรักกันทั้งนั้น แล้วเหงาเยียวยาดูแลตัวเองยังไงบ้าง ช่วงนี้ทำงานเยอะนะก็ไม่ค่อยได้เหงาอยากถึงบ้านอะอยากถึงบ้านเร็วๆถ้าเกิดเหงาขึ้นมาคือเหงามันหนึ่งอารมณ์เวลาเราหิวเราก็ต้องหาข้าวกินเวลาเราเหงาเราก็ต้องหาคนอยู่ด้วยหาเพื่อนแค่นั้นเองค่ะแก้ปัญหาในจังหวัดที่เพื่อนเขามีแฟนกันหมดแล้วล่ะเราจะทำยังไง อ๋อโทษทีเพื่อนไม่มีแฟนกันสักคนตอนนี้สบายไม่มีใครมีแฟนเลยค่ะตอนนี้โสดเยอะมากขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ